อ่ะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดขึ้นครับทีมงานของเราเตรียมตู้เย็นมาให้แล้วครับอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวไปดูตู้เย็นครับ
เชิญครับเชิญพี่เกิดเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้ดูช่องฟรีซของเรานะครับผมว่าหลายคนทำประจำนะก็คือ
โอ้โห โอ้โห
เราจะมีน้ำอย่างนี้ที่แช่น้ำแข็งนะครับมีเนื้อหมู
อันนี้เลยนี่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 น้ำแข็งเนี่ยอันนี้อย่าไปกินเลยนะมันแปะติดเนี่ยนะมันเวลาเย็นมากๆนะมันแข็งอ่ะเวลาจะกลายเป็นความเย็นเนี่ยนะมันต้องคลายความร้อนออกมา
นะฮะ ครับ
แล้วมันก็จะดูดคลายความร้อนมามันก็จะมาโดนพลาสติก ไดออกซินก็ละลายมา
แล้ว
นี่ก็เหมือนกันถุงพลาสติกเนี่ย
โอ้ยนี่ของของกินตั้งแต่เด็กๆ
ได้เย็นๆอย่างนี้ยังไม่เป็นไรถ้าเป็นน้ำแข็งเมื่อไหร่นะลายไดออกซินละลายมาเลย
ใช่ไหม อันนี้กับถุงนี้กับขวดพลาสติกเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันเลยสารพลาสติกทุกอย่างในตู้เย็นช่องฟรีซเนี่ยถ้าเจอความเย็นจนเป็นน้ำแข็งมันจะดูดน้ำแข็งมันจะดูดไดออกซินมาเลยครับ
จากพลาสติก
พลาสติกทุกชนิดเลยมีไดออกซินมา
คุณผู้ชมในขณะที่ดูเนี่ยคุณลองเปิดตู้เย็นคุณดูอะ
อ่ะ
แล้วทำไปพร้อมกัน
อันนี้นะ ไดออกซินละลายมายังไม่เท่าไหร่นะพอเราเอาไปอุ่นอีกไดออกซินยิ่งเพิ่มความปิดพิษสารหลายอย่างเลยนะเนี่ยอย่างอย่างขาหมูเนี่ยแสบที่สุดเลยนะ
ฮะ แสบสุดเลยอะ
เนื้อสัตว์นี่นะ ถ้าอยู่แข็งนี่มันดูดไดออกซินไม่พอเวลาไปอุ่นอีก ความร้อนที่ทำให้มันเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเนี่ย มันยิ่งเป็นมะเร็งมากขึ้น น้องเต้เห็นไหมเนี่ยกลัวหรือยังเนี่ยน้องเต้
กลัวแล้วครับ ตอนนี้ผมใจสั่นมากครับ
อ่าไม่เอาแล้วนี่เนี่ยโอ้นี่
เลิกกินน้ำแข็ง
คือกินได้แต่ว่ากินวิธีอื่นไม่ใช่เอามาแช่เองอย่างนี้อ่าโอเคโอเค
โอเค